สวัสดีครับวันนี้น้องไอมา ต้มมาม่านิชชินรสไก่เผ็ดเกาหลีกินครับ
กินกี่ห่อครับวันนี้
สองห่อครับ นี่ครับ
ครับเอาเครื่องปรุงมันออกมาวางข้างนอกครับ อ่า
หมดหรือยัง โอเคครับใส่ถังขยะนะครับ ใส่แบบนี้ครับ
อีกอันนึงก็ใส่ลงไปเลยลูก
ใส่นี่ด้วยครับ
อ่า
แป๊บนึง รอก่อนครับเดี๋ยวจะต้มเส้นครับ ใครที่อยากได้เส้นนิ่มๆนะครับก็ให้ต้มถึง เอาทิ้งไว้ห้านาทีครับระหว่างรอเราจะมาหั่นฮอทดอกครับนี่เป็นฮอทดอกชีสนะครับ เอา
ระวังมือด้วยครับ
โอเคครับ เอาออกมาชิ้นหนึ่งก่อนครับ
ระวังมือด้วยนะครับ
โอเคครับ ฮอทดอกชีสมีชีสอยู่ด้านใน ต้องต้องตัดขนาดให้มันเท่ากัน แต่บางทีก็มีเลยเลยนะครับ โอเคหั่นตรงนี้อีกนิดนึงครับ ติด แบบนี้มันหาดูได้ยากครับฮอทดอกติดอ่ะ ใส่ แล้วก็ ชิ้นที่สองนะครับ
ใส่ใส่สองอันเลยเหรอ
ครับ ถึงเวลาหั่นชิ้นที่สองครับ
เด็กๆใช้มีดต้องระวังด้วยนะครับ
ครับ อันนี้อย่าทำตามตอนตัด
ต้องต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยใช่ไหม
นะครับต้องให้ผู้ใหญ่ ต้องให้ผู้ปกครอง ช่วยด้วยนะครับห้ามลอกเลียนแบบครับ อันนี้น้องไอก็โตแล้วครับแปดขวบน่าจะสี่เดือนสามเดือนแล้วครับ ถ้าใครที่อยากเจอน้องไอก็รีบมา สมัครเข้าโรงเรียนดอนบอสโกที่วิทยาที่ อุดรเลยนะครับ
ทำไมต้องมาเจอน้องไอด้วยอ่ะ
ถ้าอยากเจอครับ
<laughs> เหรอ ต้องย้ายโรงเรียนเลยเหรอ
ถ้าอยากมาเจอ
อ้าวเหรออ้าวเหรอ
เฉยๆ แต่ค่าเทอมแต่ค่าเทอมสูงมาก อย่าอย่ามาตรงนี้เลยครับ
อ้าว
เป็นหมื่นเจ็ดนะ น้องไอไม่ได้เรียนพิเศษยังดีกว่าคนที่เรียนพิเศษเป็นหมื่นเก้าแต่น้องไอเป็นหมื่นหก
แม่ใกล้จะล้มละลายแล้ว
ถ้าไม่มีแบบนี้กับป้าเก๋เราน่าจะได้ย้ายโรงเรียน
ใช่เลย
จากนี้ก็รอไปนะครับ ปิดแก๊สก่อน โอ้โห เส้นแห้งซะด้วย ดอกมันสุกไหมอะครับ
สุกสิครับ
เร็วเกิน น่าอร่อยมากครับ กลิ่นฮอทดอกก็รู้สึกเหมือนสุกอยู่แล้ว แต่การต้มมันไม่เหมือนโอ้ ร้อน ร้อน ในวิธีนี้ก็ต้องให้ผู้ปกครองทำได้นะครับก็เพราะว่า เดี๋ยวหน้าทิ่ม หรือว่าโดนแบบน้องไฮเมื่อกี้ร้อนแสบร้อนมาก ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ควันขึ้นเลยครับเพราะดอกชีสก็มีชีสโผล่มาครับ นี่ครับ ต่อไปถึงขั้นตอน การ ใส่เครื่องปรุง แต่สำหรับใครที่เป็นผู้ใหญ่สามารถกินเผ็ดได้นะครับแต่ใครที่ยังเป็นเด็กอายุ ไม่ต่ำกว่า ห้าปีกินเผ็ดได้แค่นิดเดียวครับแต่น้องไอแปดกี่เดือนที่ไม่รู้ครับ ตอนนี้น้องไอก็ชอบกินเผ็ดนิดนึงครับน้องไอก็จะใส่ครับ เอาเริ่มจากน้ำจิ้มที่มันออกน้ำน้ำก่อนครับ ใช้กรรไกรช่วย
ระวังนะครับ
ครับ โอ้ ต้องเอากรรไกรไปล้างด้วยครับ เสร็จซอสเผ็ดเสร็จแล้วครับอันนี้ซอสเผ็ดนิดนึงครับ ต่อไปก็ผงครับ ต้องตัดยังไงอะครับแม่ทีมงาน
แต่เป็นสามเหลี่ยมลูก
สามเหลี่ยม
ตัดมุมมันครับตรงนี้ครับ
นี่หรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็ สำหรับขั้นตอนของน้อยก็จะโรยทั่วๆโอเคครับ ขอคลุกเคล้าแล้วก็ลองชิมก่อนนะครับว่ามันโอเคไหมครับ โอ้โห กลิ่นรู้สึกอยากเผ็ดรู้สึกเป็นแบบเผ็ดๆนะ ตอนนี้ก็ต้องใส่ก็พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วครับ
เยอะไปไหมครับ
เออต้อง ดูตรงที่มันยังไม่ได้ใส่อะครับ ฮอทดอก
เยอะไปไหมครับจะเผ็ดไปไหม
เสร็จแล้วครับ เราใส่น้ำจิ้มอันนี้อีกนิดนึงเลย ต้องตัดแถวๆ อ๋อ นึกว่าไม่ได้ ฉีดเป็นปืนสงกรานต์ได้ครับอันนี้ โอเคครับแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
โอ้โห
โอ้โห ควันเลย โอเคครับตอนนี้ น้องไอคิดว่ามันจะต้องใส่ครับตรงกลิ่นมันมีแต่กลิ่น มันไม่มีกลิ่นมาม่าเลยอะครับมาม่าอย่างเยอะฮอทดอก ก็น้อยอยู่แต่กินฮอทดอกแล้วก็ชีสมันอยู่ในจมูก ใส่อันนี้ครับ นี่นะครับ ดูก่อนครับ
เยอะไปไหมครับไหวไหม
เหมือนเจ้าเอาก็ไหวอยู่ครับ ชิมก่อนครับ รสชาติโอเคอยู่ครับ มันเหมาะกับคนสไตล์เกาหลี น้อยก็ไม่เก่งเรื่องนี้มากกว่าน้อยก็ญี่ปุ่นอ่ะไม่ใช่เกาหลี แต่น้อยโอป้า
อ้าวเหรอ
Boy in Love ครับ บี ที เอส ได้อยู่ครับ แต่ฮอทดอกตรงที่มันมีผงเยอะๆเสียวครับลองชิมก่อนครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ช่องเด็กบ้านนอกด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ นะ โอ้ my goodness ใจเจียน。